ยิ้ม
เอาไม่ไหวแล้ว
เราอยากจะบอกสังคมว่าเราไม่ได้เป็นคนโกง เราไม่ได้เป็นคนที่ฮุบบริษัท อันนี้เป็นข้อหาที่เขาพยายามจะใส่ตรงนี้มาให้ออมมาสักพักแล้ว แล้วออมก็ไม่มีโอกาสที่จะออกมาตอบโต้อะไร วันนี้ออมได้มาพูดกับพี่หนุ่ม ออมรู้สึกว่าออมสบายใจมากขึ้น คนได้เห็นมุมมองในฝั่งออม ออม ออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ออมไม่เคยโกงใคร ส่วนสังคมจะตัดสินหนูยังไงก็ อันนี้หนูก็น้อมรับค่ะ การที่หนูดูดูเป็นคนไม่ดีที่ไปซื้อหุ้นเขาก่อนเนี่ยค่ะ หนูดูเป็นคนไม่มีจริยธรรมหรือศีลธรรม แล้วสำหรับเพื่อนกันน่ะ ที่ไปทำอีกแบรนด์หนึ่ง ไปทำลิปสติกทั้งๆที่เราก็ทำลิปสติกอยู่โดยที่ไม่บอกเพื่อนน่ะ
ค่ะ
คือจริยธรรมเขามากกว่าหนูเหรอคะ อันนี้อยู่หนูอยากถามกลับไปนะ เขาก็คงตั้งใจอย่างนั้นอย่างแรกอะค่ะ เพราะว่าเขาก็มีอยู่สองกระเป๋าอยู่แล้วอะ
อืม
แต่สำหรับออมอะ ออมทุ่มเท ออมตั้งใจ เวลาในชีวิตออมทั้งหมดตอนนี้ค่ะ ออมทุ่มเทให้กับฟรีนบิวตี้ ออมทำทั้งหน้าบ้าน และออมทั้งทำทั้งหลังบ้าน ทั้งปีนี้ค่ะ ออมเหนื่อยมาก กับการที่ออมต้องกอบกู้บริษัทขึ้นมาเพื่อไม่ให้ถูกทำลายไปมากกว่านี้แล้ว ความตั้งใจของออมอะใส่เต็มหน้าตักกับกระเป๋าใบเดียวของออม ออมรักฟรีนบิวตี้เหมือนลูก
อืม
ออมคิดตั้งแต่แรกเลยว่าแบรนด์เนี้ย ออมอยากไปอยากสร้างไปให้ถึงจุดไหน
อืม
แม้กระทั่งวันหนึ่งอะไม่มีเรา เราล้มหายตายจากไป หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูก็ยังอยากให้แบรนด์แบรนด์นี้ยังอยู่ โดยที่ได้เห็นเขาเติบโตไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็น มันเป็นความสุขของหนู ที่เงินเท่าไหร่อะหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะวัดมูลค่าได้หรือเปล่า
คือออมยืนยันว่าเราความตั้งใจเราคือเราไม่ปิดแบรนด์นี้แน่นอนใช่ไหมคะ
หนูจะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้ว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เขายังถืออยู่คิดว่าจะจัดการกับ
มันต้องเป็นกลไกนะคะ กลไกของผู้ถือหุ้น หนูบริหาร ถ้าหนูทำได้ดีมีกำไร เขาก็จะได้ปันผล มันเป็นกลไกของของเรื่องราวของธุรกิจอยู่แล้ว ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนั้นหนูยอมรับ แต่หนูขอความสบายใจ หนูขอความสบายใจอย่างเดียวในการที่หนูบริหารอย่างสบายใจ ได้ตัดสินใจ ได้แก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยตรง หนูเป็นคนที่ไลฟ์ขายของกับลูกค้าทุกวัน หนูรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร และอยากแก้ไขตรงไหน การสร้าง product ออกมาอย่างหนึ่งอะค่ะ มันก็เหมือนกับการคลอดลูกออกมาคนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่คลอดเขา แล้วก็ปล่อยให้เขาเติบโตเองตามธรรมชาติ แต่ออมรู้สึกว่าเราต้องได้ดูแลเขา ได้ประคบประหงมเขา ได้รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรกับชีวิตเขา อันนั้นเป็นความรู้สึกในการที่ออมอะสร้างฟรีนบิวตี้ แล้วออมก็ อยากจะดูแล product แบบนั้นค่ะ
การที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนปั้นเนาะคนสร้างแบรนด์เนี้ยขึ้นมา เขาก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนโดนพรากออกไปอะไร
ทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันค่ะ ออมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเหมือนกันค่ะ
จริงๆการการที่เราอัดเสียงคิดไหมคะว่ามันต้องถูกเอามาใช้ในวันนี้เหมือนกัน
เจตนาที่อัด
อะไรนะคะ
เจตนาที่อัดตอนนั้นนะ
ตอนนั้น เราคิดไหมว่ามันจะเกิดปัญหาจนต้องนำมาเป็นหลักฐาน
ไม่
ในการสู้กัน
เอาจริงๆนะ หนูไม่เคยคิดว่าจะมาถึงวันนี้เลย
อืม
หนูพยายามข่มใจมานานแล้ว หนูถูกทำร้ายในโซเชียลมีเดียเยอะมากนะคะ ถ้าดูใน TikTok เนี่ยจะเห็นขึ้นเลย ออมฮุบบริษัท ออมเป็นคนขี้โกง ออมนั่นออมนี่ ออมข่มใจมาตลอด ออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น พี่ๆก็รู้ เราอยู่ด้วยกันมา เพื่อนๆในวงการก็รู้ ออมไม่ใช่คนอย่างนั้น หนูไม่มีพื้นที่ให้ได้อธิบายและหนูก็ไม่ได้อยากจะตอบโต้ทางโซเชียล เพราะหนูไม่ได้อยากให้มีผลกระทบกับแบรนด์ หนูไม่อยากให้แบรนด์ขายของไม่ได้
อืม
หนูไม่อยากให้แบรนด์มี digital footprint แบบนี้เลยเพราะหนูรักเขาจริงๆ
อืม
หนูขออย่างเดียว อย่าทำลายฟรีนบิวตี้ มันทั้ง
แต่ก็
สะเทือนใจทั้งเหนื่อยด้วย เหนื่อย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ไม่เคยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรขนาดนี้เหมือนกัน ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตออมค่ะ มันคงจะราบเรียบเกินไปก่อนหน้านี้
อืม
ออมก็คิดว่าเส้นทางของออมแล้วก็ฟรีนบิวตี้มันก็คงเหมือนเป็นถนนเส้นหนึ่งที่แบบเหมือนเราเจอหลุมเจอปั๊ม bumper อะไรแบบนี้มันก็มีสะดุดบ้าง แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกหรอกค่ะ ทางเลือกเดียวคือการสู้ต่อไป ต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้ ต้องเข้มแข็งให้ได้ แม้วันที่เราจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอ ใดๆก็ตาม แต่ no choice ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมายืนเพื่อสู้ต่อไปค่ะ
พี่แอมให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เคส
เยอะมาก
เขารับรู้เรื่องราวมาตลอดใช่ไหม
ถ้าไม่มีพี่แอมหนูคงไม่มีกำลังใจเยอะขนาดนี้
เขาเขาบอกไหมว่าทางทางออกมันยังมีอยู่ ออก อ่า
เขาปลอบใจหนูทุกทางแหละค่ะ
อืม
เพราะเขารู้หนูรู้ว่าหนูเป็นคนยังไง จริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ได้มีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วทีนี้พี่แอนจะขึ้นศาลด้วยไหมคะเพราะว่าเหมือนมีชื่อพี่แอมเข้าไปเกี่ยวด้วยค่ะ
ก็ให้เป็นตามกระบวนการเลยค่ะ
พี่แอมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีใด ๆ นะคะ
พี่แอมเป็นแค่
ค่ะตอนนี้พี่แอมไม่ไม่ไม่เกี่ยวเป็นแค่ที่ปรึกษาค่ะ
พี่แอมเป็นแค่แฟนหนูที่รักหนูมากๆ เท่านั้นเองค่ะ เขาก็คือยืนเคียงข้างหนูแค่ให้คำปรึกษา เขาไม่ได้ยุ่งอะไรเลยกับ Fin Beauty ตั้งแต่แรก เขาไม่เคยรับรู้อะไรเลย
อืม
มาตั้งแต่แรกเราก็ไม่เคยบอกเขา มาบอกเอาตอนมีปัญหานี่แหละ เหมือนเราเอาปัญหาไปให้เขาด้วยซ้ำ
อืม
ตัวเขายังไงบ้างเขาซีเรียสไหมเพราะว่าอยู่ดีก็มีชื่อเกี่ยวข้องอะเนาะ
พี่แอมเขา
เพราะเขาก็ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอมเขาเป็นคนไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นค่ะ
ในวัน
เขาห่วงความรู้สึกหนูมากกว่า
อ่า
เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะโดนอะไร เขาเป็นคนไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
ในวันนี้เองใจของผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมสู้แค่ไหนคะ
อืม
สู้
สู้สุดแล้วค่ะ
อืม
มันไม่มี ช้อยส์ แล้วค่ะ
ออมต้องต้องขออนุญาตถามตรงๆมันก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจเรา
วันอ่า
ค่ะ
ก็ยังโจมตีเราแบบเชื่ออีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจเรายังไม่เชื่อเรา
ออมขอน้อมรับตรงนั้นค่ะ
อืม
เพราะออมคิดว่าทุกคนทุกคนน่ะ ต้องมีทั้งคนชอบ ต้องมีทั้งคนไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
ออมขอน้อมรับทุก ทุกการความคิดเห็นเลยค่ะ ออมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกให้เขาชอบเรา ให้เขารักเราทุกคน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ทางเลือกเดียวคือการสู้ต่อไป
อ่า
ต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้ ต้องเข้มแข็งให้ได้ แม้วันที่เราจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอ ใดๆก็ตาม แต่ no choice ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมายืนเพื่อสู้ต่อไปค่ะ
เป็นเรื่องของเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าคำนี้มันยังไงคะออม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูปล่อยผ่านสิ่งนั้นไปแล้วค่ะ
ก็คือเราไม่
ไม่ไม่ไม่ หนูไม่ ไม่ ไม่เก็บอะไรไว้กับตัวแล้วค่ะ ตอนนี้หนูใครจะคิดยังไงกับหนู
ใครจะคิดยังไงก็คือ
หนูขอ หนูขอปล่อยแล้วค่ะ เพราะว่า
อืม
ตอนนี้หนูต้องโฟกัสหลายๆอย่าง กับการที่หนูจะต้องต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ run business ให้เติบโต
อ่า
ค่ะ
อ่า
เขาก็ยังมีคน support อยู่
อื
อ่า
ม
มีคนขึ้นทีมออม
บอก อ่า
ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน
ขอบคุณทุก
ขอบคุณเพื่อนๆในวงการทุกคน ขอบคุณเพื่อนมัธยม เพื่อนประถม เพื่อนที่ไม่เคยเจอกัน
อืม
สิบปีแล้วบางคนทักมาให้กำลังใจเราแม้วันที่เรายังไม่ได้อธิบายอะไรด้วยซ้ำ วันที่เราถูกด่าเมื่อวานหนักมาก
อืม
แต่หนูตอนนี้หนูยังตอบข้อความไม่ครบเลยว่าขอบคุณมากนะที่เชื่อใจแม้กระทั่งวันที่เราอ่ะยังไม่ได้อธิบายอะไร
อืม
เหตุการณ์เนี้ยสิ่งเดียวที่ทำให้หนูรู้ว่าจากแต่ก่อนอ่ะหนูเคยคิดว่าหนูเอาเพื่อนน้อย
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูมีเพื่อนเยอะมากเลย
หนึ่งในนั้นคือน้ำชาน้ำชาแท็กมาให้กำลังใจ
คือแบบหนูรู้สึกว่า หนูรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจหนูเยอะมากแล้วหนูมีกำลังใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
ได้ได้ขอบคุณน้ำชายังคะ เพราะว่า
หนูขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้หนู
น้ำน้ำชาตอบเมื่อกี้ค่ะสักพักหนึ่งว่าแบบเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยอะไรกับน้ำชาบ้าง
หนูขอบคุณน้ำชาด้วยค่ะขอบคุณน้ำใจที่เขามีให้หนูเหมือนกันค่ะ ขอบคุณน้ำใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ขอบคุณน้ำใจ พี่นักข่าวทุกคนที่ไม่ด่วนตัดสินหนู หนูขอบคุณจริงๆค่ะ